ไม้บ้างหรือเปล่าล่ะ <laughs> พอดีว่าฉันไปจตุจักรมาเลยเหมามายกลังเลย
โอ้ยได้เวลาพอดีรสสตรอเบอรี่นี่ต้องเป็นของฉันคนเดียว <laughs> ถ้าพูดถึงขนาดนั้นละก็นะ ฉันขอรสเผือกอันนึงได้ไหมเสียบไม้มาให้ด้วยล่ะ
ถ้าหากว่าเธอชอบเผือกมากขนาดนั้นละก็นะ ฉันก็จะจัดให้เธอแบบงามๆเลยเฮ้ย
มึงไปเสียบอย่างนั้นถ้าเกิดว่ามันไปโดนรสอื่นด้วยจะทำไงเล่าอุ้ยไอ้พวกไร้ศรัทธาไอติมโบราณเอ้ย
ฉันขอด้วย รสชาติที่ฉันชอบมันมากที่สุดนั่นก็คือ
ไอ้ไร้ศรัทธา
เอาเมินกูอีกแล้ว การที่เราจะเสียบไม้เสียบลูกชิ้นเข้าไปในไอติมสักแท่งหนึ่งนะมันเป็นศิลปะขั้นสูง ฉันไม่ยอมให้มันแปดเปื้อนหรอก
ท่านเจ้าของคฤหาสน์
ขี้เสร็จแล้ว
อือหือ อ่าฮะ ช่างหอมจริงๆ อืม ฉันได้กลิ่นไอติมกะทิ หอมโชยลมมาตั้งแต่นั่งอยู่ในห้องน้ำนะ ท่านเข้าใจถูกต้องแล้วท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ถ้าหากว่าท่านสนใจท่านอยากจะลิ้มลองไอติมกะทิของข้าสักแท่งไหมล่ะ อืม ก็เอาสิ รสชาติที่ข้าใฝ่ฝันมานานแสนนาน ที่จริงแล้วข้ากับมูซันน่ะ ต่อสู้กันเพื่อแย่งสิ่งนี้ล่ะ
โอ้โหกูสู้กันมาตั้งนานเพิ่งรู้ความจริงนี่โคตรไร้สาระเลยค่ะ
ถ้าท่านสมาชิกสภาพูดถึงขนาดนั้นแล้วล่ะก็ ข้าก็จะจัดให้ท่านแบบคนเดียวเหมายกลังไปเลยเฮ้ย หยุดนะ ไอติมทั้งหมดจะเป็นของท่านคนเดียวเท่านั้น ใช่
เออเออ
เฮ้ เฮ้
คือ
เฮ้
ใครวะน่า
ถามกูกูจะไปรู้ไหม
อือหือ
ที่จริงแล้วฉันชอบกะทิฉันชอบกะทิเนเนไหนสโกะหรือหรือว่าน้อง
จะชิบหายละคือหนูเปล่าเปล่ากินคนเดียวนะคือเอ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 อ